เขากับมือที่สามเวลานี้เป็นอย่างไรบ้าง คนคนนี้ของคุณเขาไปมีมือที่สามเรามาดูซิว่าความเป็นอยู่ของเขา เวลานี้เขาเป็นอย่างไรบ้างกับมือที่สามของเขา เป็นพลังงานโดยรวมเป็นดวงแรนดอมนะเรามาเช็คความ เป็นอยู่ของเขา เขาเป็นอย่างไรบ้าง คนที่ไปมีมือที่สาม เป็นคลิปโดยรวมเป็นดวงแรนดอมนะ เขา เป็นอย่างไรบ้างคนที่ทิ้งคุณไปมีมือที่สาม เขาอยู่กับมือที่สาม เขาเป็นอย่างไรบ้าง5 ใบนะ เป็นคลิปโดยรวมนะ เขาคนนี้ของคุณ เขาเป็นอย่างไรเวลานี้กับมือที่สามของเขา ชาวธาตุดินประสบกันก่อน The Fool คนนี้ค่อนข้างที่จะ ง่ายๆเป็นคนไม่คิดมากไม่คิดเยอะ The Fool 10 ดาบ เวลานี้เขารู้สึกเจ็บปวดมากมายรู้สึกเสียใจรู้สึกผิดหวัง จากการที่เขาทิ้งคุณไปมีมือที่สามเวลานี้เขารู้สึกเจ็บปวดมากๆ10 ดาบเมถุนตุลกุมธาตุลม เขาไปมีมือที่สามจริงๆด้วยคนนี้ของคุณ เวลานี้เขาอยู่กับมือที่สาม คนที่เดินจากคุณไปคนที่ทิ้งคุณไป เวลานี้เขาไปอยู่กับมือที่สาม The Devil เขาได้ตัดจบกับคุณไป คนคนนี้เขาตัดจบกับคุณไปไปมีมือที่สาม The Death เขาได้เดินจากคุณไป The Death ขณะเดียวกันเวลานี้ คนที่จากคุณไปมีมือที่สามเวลานี้เขามีเกณฑ์ที่จะเดินทาง เวลานี้เขายังมีความรู้สึกดีต่อคุณนะคนคนนี้ ชาวธาตุดินประสบกันก่อน บางครั้งเขายังมีความรู้สึกดีกับคุณ เรามาขยายไพ่กันนะ เขาส่องคุณนะเวลานี้คนที่เดินจากคุณไปมีมือที่สาม เวลานี้เขาส่องคุณ ชาวธาตุดินประสบกันมังกร คุณคนที่ตรงไปตรงมา เขายังคิดถึงคุณนะ คนที่เดินจากคุณไปเวลานี้เขายังมีความคิดถึงคุณมากมาย เพราะคุณเป็นคนที่ตรงไปตรงมา Justice The Star ทุกสิ่งอย่างที่ผ่านมา เจอแต่สิ่งไม่ดีเจอแต่เรื่องไม่ดีทิ้งลงแม่น้ำไม่หมด ต่อจากนี้ไปคุณจะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามา The Star Wheel of Fortune กองล้อโชคชะตากองล้อชีวิตกองล้อนำโชค คุณจะได้เจอแต่คนดีๆคุณจะเจอแต่สิ่งที่ มีความสุขในวันข้างหน้า คุณกับเขา เหมือนจะมีเกณฑ์ได้มาพบกันอีกครั้งหนึ่ง โชคชะตาของคุณสองคนยังมีต่อกัน Wheel of Fortune ที่ผ่านมาเขาตัดจบคุณไปมีมือที่สามแต่เขารู้สึกเสียใจเขารู้สึกเจ็บปวดมากมายสิบดาบเมถุนตุลกุม แต่โชคชะตาเหมือนจะนำพาเขากลับหาคุณอีกเหมือนเดิมนะคนคนนี้ Wheel of Fortune กงล้อโชคชะตา จะนำพาเขาคุณได้กลับมาเจอกันอีกครั้ง